ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้ว วันหยุดส่งท้ายของฤดูร้อนนะทุกคนมันก็ เอ่อ เด็กๆอีกสองอาทิตย์เด็กๆเขาก็จะเปิดเทอมกันแล้ว เขาก็จะมีวันหยุด วันนี้ก็เป็นวันหยุดของ อ่า วันสิ้นสุดการไว้อาลัยของอิหม่ามฮุเซนนะ เขาไว้อาลัยกัน สี่สิบ วันก็ พอไว้อาลัยเสร็จแล้วเขาก็จะมีวันหยุดให้ อ่า สองวัน คนก็จะออกไปเที่ยวกันหรือว่าไป อ่า เคารพพระเจ้าอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปแล้วแต่ว่าเราจะไปไหนอะไรอย่างงี้ วันนี้นะพ่อบ้านก็เลยบอกว่าจะพาออกไปข้างนอกไปตอนเช้าตอนเย็นค่อยกลับอะไรอย่างงี้ ไม่รู้ว่านางจะพาไปไหน เพราะว่านางคุยเกริ่นๆไว้สามวันที่แล้วนางบอกว่าจะพาไป อ่า ทะเล เอ่อ ตอนแรกจะพาไปทะเล พอจะพาไปทะเลเนาะ นางก็เช็คข่าวเช็คอันนู่นเช็คอันนี้ ก็บอกว่า ฝนมันตก แล้วก็ เอ่อ ลมมันแรง โอ๊ย ไม่ไปหรอกทะเล เออ วันแรกคุยอย่างงี้ วันที่สองมาก็คิดหน้าคิดหลัง นางก็พูดไปอีกนะ โอ๊ย ฉันเป็นผู้ชายคนเดียวเนาะ ขับรถก็ขับรถเป็นคนเดียว เธอก็ขับรถไม่ค่อยเก่ง เธอก็ขับรถไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวฝนตกลมแรง ฉันจะดูแลลูกกับเธอยังไง แล้วก็คิดไปแล้วก็ว่า เออ ความคิดดีเนาะ สักพัก ตื่นเช้าขึ้นมา อ่า พอจะออกจากบ้านอย่างนี้แหละ เบลก็ตอนเย็นเบลก็เตรียมของแล้วเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะคุยกันว่าจะไปสวนสาธารณะ แล้วก็ไป เอ่อ เอ่อ ทำกับข้าวกินกันอย่างงี้ เบลก็ทำ วันนี้ว่าจะทำอาหารไทยใช่ไหมล่ะ ก็เลย ทำเอาเตาปิกนิกมาเอาอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยจัดไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว พอตื่นเช้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ นางก็บอกว่า เออ เราขับรถไปทะเลกันไหม มันจะได้มีต้นไม้เยอะๆไปดูต้นไม้อย่างงี้ เบลก็มองบนเลย เบลก็ว่า เออ จะพูดทำไม เบลก็เก็บของอะไรอย่างงี้ แล้วเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ แล้ว อะไรก็ไม่ได้เอามา ถ้าสมมติว่าจะไปทะเลมันต้อง มันไกลไงทุกคน มันต้องไปค้างคืนไปนู่นไปนี่ แล้วผ้าห่มลูกเสื้อผ้าลูกอะไรอย่างเงี้ย เบลก็ไม่ได้เอามาเลย เบลก็ว่าไปก็ขับรถไปเฉยๆแหละ แต่ว่าไม่ไปถึงทะเลนะ เบลก็ว่าอย่างงี้นะ ก็ว่าได้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ นางบอกงี้ ไปดูต้นไม้ใหญ่ นางว่าอย่างงี้เนาะ เราก็ว่าโอเคก็ไปก็ค่ะ มันคือการไปแบบว่าขับรถไปเรื่อยๆ ไปดูว่าตรงไหนสวย พอเธอถึงตรงไหนสวยแล้วก็จะจอดตรงนั้น แล้วก็นั่งพัก แล้วก็ทำอาหารกินกันตรงนั้น มันคือการปิกนิกสไตล์ของเบลกับพ่อบ้านนะ จะเป็นอย่างนี้ทุกคน ตอนนี้ก็ทานอาหาร เช้ากันก่อน พ่อบ้านไปซื้อขนมปังบาบาลี คนอิหร่านเขาเรียกขนมปังว่านูนนะทุกคน นูน นูน ไม่รู้ว่ามันนูนนานแล้วแต่ว่าจะเราจะเรียก แต่ส่วนมาก เอ่อที่เห็นเขาพูดกันเขาก็จะเรียกนูน ก็จะเป็นขนมปังอย่างเงี้ยนูนอันนี้ก็นูนบาบาลีมันก็จะมีชื่อใช่ไหมล่ะอ่ะอีกอันนึงอันที่เอ่อคลิปก่อนที่เบลพ่อบ้านซื้อมาให้ที่อยู่บ้านมันจะเป็นแผ่นยาวๆเขาจะนูนสั่งหยักเขาจะเรียกอย่างนี้มันจะมีชื่อของของแต่ละขนมปังของแต่ละอ่าแผ่นว่ามันชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้อ่ะกินตอนร้อนๆนะอร่อยมากทุกคนแต่ว่าอย่าให้มันโดนลมนะถ้ามันโดนลมก็คือมันจะแข็งไม่อร่อยเลยแต่ต้องซื้อมาหนึ่งอันอย่างเงี้ยรีบกินรีบเสร็จอืมนั่นแหละถ้าถ้าโดนลมมันแข็งมันก็จะไม่อร่อย แต่กินกินตอนร้อนๆตอนอาหารเช้าอย่างเงี้ยโอ้อร่อยมากเบลก็หยิบไปหลายชิ้นอยู่ไหนบอกว่าลดน้ำหนักตอนแรกบอกว่าจะกินแค่สองชิ้นสามชิ้นพอแล้วกินไปกินมาลืมตัว <laughs> ลืมตัวเลยทุกคน ไม่รู้ว่าพ่อบ้านวันนี้จะพาไปไหนเนาะ ทุกคนเบลนั่งดูหนังเอ่อเอ่อใครได้ดูบ้างซีรีส์เกาหลีที่มันเป็นเนี่ยแบบ เอ่อที่มันเป็นเรื่องของเด็กที่เป็นออทิสติกอะออทิสติกที่เขาเอ่อมีสมองดีๆแล้วเขาเป็นทนายความอะเอ่อใครได้ดูบ้างไม่รู้มันชื่ออะไรเนาะแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นที่เขาเป็นออทิสติกแล้วก็เป็นทนายความที่เก่งมากเวลาที่เขาอยากช่วยเหลือคนแล้วเขาคิดอ้อได้อย่างเงี้ยมันก็จะมีเอ่อฉลามโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีวาฬโผล่ขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งเนาะพ่อบ้านเอ่อพระเอกกับนางเอกอ่ะมันทะเลาะกันนางเอกอ่ะได้ได้เอ่อได้ไปบ้านของไปบ้านพี่สาวของพระเอกใช่ไหมแล้วคราวนี้ไปก็ได้ยินพี่สาวกับสามีคุยกันว่าพี่สาวนั้นพูดว่าเอ่อพี่สาวพระเอกนั้นพูดว่าทำไมต้องมาดูแลคนป่วยทำไมเอ่อแล้วจะบอกพ่อกับแม่ว่ายังไงว่าตัวเองมีแฟนเป็นคนออทิสติกเงี้ยนางเอกก็ได้ยินหมดเลยพอไปเดินทะเลด้วยกัน เอ่อพระนางเอกน่ะก็เลยบอกเลิกพระเอกไปเลยแล้วก็ร้องไห้กันเพราะบ้านนางก็เบลก็นั่งดูด้วยกันใช่ไหมล่ะเบลก็เลยว่าถ้าถ้าเป็นเบลน่ะเบลก็ไปเบลก็ว่าอย่างงี้จะมาว่าให้กันแบบนี้ไม่ได้นางก็ไปเพราะบ้านนางก็ขึ้นเลยนะทุกคนนางก็พูดแบบจริงจังตาเหลือกเลยนะนางก็บอก จะไปได้ไงแค่นี้ก็จะไปเหรออะไรอย่างงี้เออนางก็ยกตัวอย่างเนาะเห็นไหมตอนที่ว่าเราทะเลาะกับแม่แล้วลากกระเป๋าออกจากบ้านนางก็จำไม่ลืมนะทุกคน <laughs> นางก็จำได้ไม่ลืมนะเอ่อตอนที่ลากกระเป๋าออกจากบ้านน่ะเอ่อเห็นไหมตอนที่เราว่าเราทะเลาะกันกับแม่แม่ฉันยังไม่ได้รู้ไม่ได้รู้จักเธอเลยยังไม่ได้รู้จักเธอดีอะไรอย่างงี้มีแค่ฉันคนเดียวที่รู้จักเธอดีว่าเธอเป็นคนดีเธออย่างนั้นอย่างนี้เบลก็นั่งอมยิ้ม <laughs> เบลก็นั่งอมยิ้มนางก็พูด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 ไปเออแม่ฉันน่ะไม่รู้จักเธอดีก็มีแค่ฉันเอ่อที่รู้จักมันต้องอยู่ต้องเรียนรู้กันว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเออถ้าเป็นคนไม่ดีค่อยมาว่ากันอีกทีถ้าถ้าเป็นคนดีเอ่ออย่างเงี้ยมันก็อยู่ด้วยกันได้เห็นไหมพออยู่ไปสักพักแม่ฉันก็รักเธอมากกว่าฉันแล้วอะไรเงี้ยนางก็พูดไปแล้วก็ เราก็ขำเนาะ เราก็บอกว่าก็เธอเป็นคนเอ่อเอาแต่ใจไง ใครใครจะไปรักล่ะ เราก็ว่าอย่างงี้ <chuckles> นางก็หน้าบึ้งไปเลยทุกคน โอ้โห ความรักของสำหรับพ่อบ้านนะทุกคน จริงจังมาก นางคิดแบบว่านางทุก ทุกอย่างที่ เอ่อ ที่เบลอยู่มาตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้ ก็คือนางไม่เคยลืมเลยทุกคน นางไม่เคยลืมเรื่องที่ว่าเราทะเลาะกับแม่แล้วลากกระเป๋าออกจากบ้านเลย แต่ว่าเป็นเบลเองที่อดทนไง เบลที่อดทนที่อยู่กับนางไม่ ไม่ถอยหนีไปไหน ถึงแม้ว่ามันจะเจอแบบว่า เอ่อ เรื่องน้อยใจ ถ้าเป็นคนอื่นก็คือ ถ้าพ่อแม่เขาไม่รักแล้วไล่เราออกจากบ้านอย่างเงี้ย ไปแล้วนะ คนอื่นก็ไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ตบไม่ตีหรอก แต่ว่าเราก็อดทน อยู่เพราะว่าคนที่เรารัก ตอนนั้นก็คือรักพ่อบ้านมาก ยังไงก็ได้ อืม ยังไงก็ได้รัก อืม อยาก อยากจะอยู่ด้วยกันอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แล้ว แล้วพอ พอมาได้ยินทีหลัง พอมาได้ฟังทีหลังว่า เออ นางคิดอย่างงี้ แต่ตอนนั้นเบลไม่เคยถามนางเลยนะว่านางคิดอะไรอยู่ แต่ว่านางบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเคลียร์เอง แม่ฉันน่ะฉันรู้จักดีอะไรอย่างงี้ แต่ก็นางก็พูดนะ แม่ฉันยังไม่รู้จักเธอเลย จะรู้ได้ไงว่าเธอเป็นคนดีไม่ดีอะไรเงี้ย เพราะเบลเป็นคนไม่พูดไม่เรื่องมากอะไรเงี้ย อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ แต่ก่อนนะ เรื่องไม่พูดมากอะไรก็ได้ แต่ทุกวันนี้ไม่จ้ะ เบลเรื่องมาก อยากได้อะไรเบลก็พูด ถ้าเราไม่พูดนางไม่รู้ไงทุกคน จริงๆนะผู้ชาย ไม่รู้ว่าผู้ชายคนอื่นเป็นไหม แต่ว่าสำหรับแฟนเบล สำหรับ เอ่อ สามีเบลเนี่ยก็คือ ต้องพูด ถ้าไม่พูดนางไม่รู้ ตอนแรกเบลก็ไม่พูดรอให้นางให้เองอย่างเงี้ย อย่างเช่นเงินอย่างงี้ใช่ไหม อ่า เบลอยากได้อย่างเงี้ย แต่ แต่ แต่ก่อนเบลไม่พูดเบลรอให้นางให้เอง แต่ทุกวันนี้ก็คือไม่ได้ ต้องพูดทุกคน ต้องพูดเลย ต้องพูดถึงจะได้ เบลบอกว่าเบลอยากได้นู่นอยากได้นี่เบลก็พูดเลย แล้วนางก็จะยื่นให้เอง ไม่ใช่ว่ายื่นให้ปุ๊บปั๊บ หรือนางก็จะแบบจะเก็บก่อนเดี๋ยวเอามาให้อะไรอย่างงี้ทุกคน เดินทางออกมากัน อ่า กินข้าวกินอาหารเสร็จแล้วนะทุกคนเบลก็เดินทางออกมาจนถึง อ่า หมู่บ้านมะกอกทุกคนนี่ทุกคนเห็นมะกอกไหม มะกอกสดๆจากต้นเลยมันอยู่ข้างทางนะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากเยอะแยะมากมาย ร้านขายของแบบว่า อ่า เหมือนของฝากมะกอกดองขนมที่เขาทำเอง มันก็จะมีโรงงานทำ หรือว่า เอ่อ นวดกันสดๆ เอ่อ ที่ว่าเขาทำนั่งทำให้เรา แล้วก็ทำให้เราดูเลยอะไรเงี้ย อันนี้เบลจะเดินเข้าไปซื้อมะกอกดองนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดู อันส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขนมเค้ก ขนมไส้วอลนัท ไส้ช็อกโกแลต ส่วนมากก็จะเป็นไส้ถั่ว ถั่วพื้นเมืองที่เขาปลูกเองอะไรเงี้ย ตุ๊กตาก็มีตุ๊กตาที่เขาเป็นหัตถกรรมทำมือ เออ ที่เขาทำเอง ตรงนี้ก็จะเป็นมะกอกดอง น้ำมันมะกอก เยอะแยะมากมาย มะกอกดองไร้เม็ดก็มี มะกอกดองแบบเม็ดก็มีทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นอากาศเนาะ ต้นมะกอกแถวเนี้ย ถ้าไปปลูกเอ่อแถวบ้านเบลหรือเตหร่านเงี้ยมันไม่ขึ้นนะ มันมันชอบลม มันชอบฝน ชอบอากาศร้อน มือมันชอบหลายอย่าง มันเรื่องมากมากต้นมะกอกอะ จริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า มะกอกที่เขาผสมกับอ่าวอลนัทมันเขาผสมอะไรไม่รู้หลายอย่าง แต่ว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นของดอง แต่ว่าเบลจะขอเขาชิมรู้ไหมพ่อพ่อค้าก็คือทำเร็วมากไม่รู้จะรีบไปไหน เออ ตักให้เราเราก็ว่าขอชิมหน่อยได้ไหม เอานี่ช้อน ตักเอ่อเอ่อของตัวเองนั่นแหละชิมโอ้บอกเราอย่างนี้โอ้ครั้งหน้าจะไม่มาซื้อเลยจำจำได้แม่นเลยร้านนี้ก็คือจะไม่มาซื้อเลยจริงๆทุกคน เออ เราจะว่าจะขอชิมของดองไหนก็อืมเหมือนก็ไม่อยากให้เราชิมอะ เออนิสัยไม่ดีคราวหลังเบลจะไม่มาซื้อเลยเบลจำจำได้ขึ้นใจเลยนะจำหน้าพ่อค้าได้ด้วยเอ๊ะจะรีบไปไหนทุกคนขับเข้ามาทุกคนเอ้ยทุกคนคิดว่าเบลอยู่ไหนเบลอยู่เมืองไทยหรือเปล่ามันเหมือนภาคอีสานบ้านเบลเลยจริงๆ ถ้าขับมาเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีแบบว่าทุ่งนาตอนนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วไงทุกคนอากาศเริ่มเย็นแล้วเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้ว เพราะว่าถ้ามันโซนเนี้ยถ้ามันมีต้นไม้บนภูเขาอย่างเงี้ยใช่ไหม มันมันจะไม่มีหิมะตกแต่ว่ามันจะมีฝนตกแล้วก็มีลมพัดแรงอะไรอย่างงี้ฝนตกตลอดอย่างงี้เห็นไหมภูเขามันก็จะมีต้นไม้โอ้เหมือนเมืองไทยเลยทุกคนเอ้ยคิดถึงบ้านดูดิต้นไม้เยอะมากคือถ้ามาเนี่ยไม่อยากกลับเลยทุกคนพ่อบ้านก็คุยเนาะเห็นต้นไม้อย่างเงี้ยพ่อบ้านนางก็บอกในอนาคตเราอาจจะมีบ้านที่นี่นางก็พูดนางก็พูดเกริ่นๆนะเบลก็ยิ้มกรุบกริบในใจ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะมานั่งตรงสระน้ำตรงนี้ทุกคนมันก็จะเป็นสระน้ำใหญ่ๆบึงน้ำใหญ่ๆคนก็จะมาเยอะมากแล้ววันนี้เป็นวันหยุดทุกคนคนปานมดก็เลยขับรถออกมาไม่นั่งตรงนั้นแล้วแล้วฝนมันตกแล้วพื้นมันก็แฉะด้วยนั่งยากอืมก็เลยจะไปที่อื่นกัน ก็จอดรถพักทุกคน น้องอนาคือดีด้าเด็กๆก็คือพอใจมากเวลาได้ออกจากบ้านนะทุกคนพอขับรถออกไปเรื่อยๆทุกคนเอ้ยกว่าจะหาที่นั่งได้ขับไปตั้งไกล ไกลไกลไกลมากแล้วโมโหหิวกัน หิวข้าวแล้วกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำวันนี้เบลว่าจะมาเปิดร้านลาบเอ่ออยู่กลางทุ่งนะทุกคนตอนแรกก็ว่าจะเปิดร้านลาบอยู่กลางทุ่งนาหาทุ่งนา ที่ทุ่งนาเนี่ยนั่งไม่ได้มันร้อนเออพอขับตอนอยู่บ้านเราก็คือมันหนาวใช่ไหมพอขับมามันก็ร้อนมันติดทะเลแถวนี้มันติดทะเลมันก็จะร้อนหน่อยก็เลยได้มานั่งอยู่ในกลางใจป่าดงดิบทุกคนต้นไม้ใหญ่เวอร์แล้วก็ต้นไม้เหมือนมันอยู่มาหลายร้อยปีเนาะต้นไม้ใหญ่มากเหมือนอยู่ในป่าดงดิบอะทุกคนเพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าตอนกลางคืนน่ะอ่ามานอนค้างค้างแรมไม่ได้เพราะมันมีงูแล้วพวกสัตว์ป่ามันก็จะออกมาหากินตอนกลางคืนใช่ไหมโอ้น่ากลัวอยู่นะ วันนี้เบลก็จะมาเปิดร้านอาหารตามสั่งก้อยเนื้อซกเล็กอยู่กลางป่าทุกคน วันนี้ก็เลยจะทำข้าวผัดวิญญาณกุ้งให้พ่อบ้านกับลูกๆ แล้วก็ทำลาบไก่สุดแซ่บให้ตัวเองเนี่ย คนข้างๆจะได้รู้ว่าอาหารไทยนี่หอมหวนและอร่อยแค่ไหน แต่ทำเสร็จแล้วก็กินกันเองนั่นแหละ ก็ไม่ได้เอาไปแบ่งให้คนอื่นกินหรอกทุกคน ที่นี่เขาไม่ไม่ไม่แบ่งกันพร่ำเพรื่อนะทุกคน เขาก็จะไม่กินของคนอื่นพร่ำเพรื่อ เพราะว่าเขากลัว อย่างที่เบลบอกเขาเขากลัวไม่ไม่ค่อยรับอาหารจากคนอื่น มันไม่ใช่ช่วงเทศกาลที่แบ่งปันไง ถ้าแบ่งปันมันก็จะมีเทศกาลที่แบ่งปัน แต่ว่าถ้าเราเอาไปให้เขาเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เขาจะไม่ไม่ค่อยรับทุกคน มันมันมันไม่ดีไง วันนี้เบลก็เลยจะทำข้าวผัดวิญญาณกุ้งให้ลูกกับผัวกิน แล้วก็ลาบไก่สุดแซ่บฟุ้งฟิ้ง ทำไมเบลถึงบอกว่าเป็นวิญญาณกุ้งรู้ไหม วันวันที่เราจะออกจากบ้านเนาะ เราก็คุยกันว่าจะไปปิกนิกตรงนั้นตรงนี้เนาะ พ่อบ้านก็ถามว่าจะทำอะไรกิน ตอนแรกก็จะบอกว่าปิ้งย่าง เบลก็เลยว่าปิ้งย่าง โอ้ยเบื่อแล้ว จะให้ปิ้งย่างอะไรนักหนา เบลว่าอย่างนี้ ขนนี่จะงอกบินกลับไทยได้แล้วทุกคน ใครอยู่บ้านหลังไหนไง บอก จี พี เอส เบลนะมานะ เบลจะบินไปหา เออ แล้ววันนี้ก็เลย นางก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปซื้อกุ้ง อืม ไปซื้อกุ้งมา ซื้อมาได้ยี่สิบตัวทุกคน แล้วผัดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ เห็นกุ้งไหม ใครเห็นกุ้งบ้าง เออ มีกุ้งไหม มีแต่วิญญาณจ้ะ วิญญาณทั้งนั้นเลย <laughs> เอาก็เอาแค่กลิ่นแค่รสชาติก็พอแหละ อะไรประมาณนี้นะ เออ กุ้งแทบหาไม่เจอ วิญญาณกุ้งจริงๆทุกคน วันนี้เบลทำลาบไก่สุดแซ่บทุกคน คนข้างๆเขาก็มองนะว่าเบลว่าเบลทำอะไร ว่าเบลทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แค่หน้าเราก็แปลกแล้วแหละ เขาก็คงคิดว่าเราเป็นคนต่างชาติอะนะทุกคนเนาะ ใส่ผงชูรสไปเลยจ้า นี่ถ้าเบลทำอาหารไทยเบลจะทำแซ่บๆ ทำใส่เครื่องปรุงเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วพ่อบ้านนางก็ไม่กล้ากินด้วย อย่างเมนูนี้นางก็เคยชิมนะทุกคนนะ ชิมครั้งหนึ่งสองครั้งนางก็บอกว่ามันเผ็ดเกินอะไรอย่างเงี้ย นางก็ไม่กล้ากินอีก แล้วมันเผ็ดจริงๆ เบลชอบกินเผ็ดๆ แซ่บๆ นัวๆ ใส่ผงเอลซ่าเข้าไปอย่างงี้มันจะได้แบบโอ้กินเข้าไปแบบมีหิมะอยู่ในท้องอย่างเงี้ย <laughs> กินข้าวกลางป่าทุกคนบรรยากาศดีดีต้นไม้ใหญ่เวอร์ทุกคน แล้วก็หิวกันมาก แล้วก็แบบ มันหิวจริงๆอ่ะกว่าจะขับรถมาถึงแล้วก็ทำกับข้าวอีกพ่อบ้านนางก็บ่นนะคราวหลังถ้าเราไปเอ่อปิกนิกกันนะเอ่อเราทำแซนด์วิชมาก็พอนะเราก็ไม่ต้องทำกับข้าวอย่างงี้ แล้วเราอ่ะแล้วเบลก็บอกว่า ตอนแรกก็ไม่ได้มาตรงนี้หรอกก็ไม่ได้บอกว่าจะมาตรงนี้ ตอนแรกก็บอกว่าจะไปแค่สวนสาธารณะ แล้วเบลก็เลยตั้งใจว่าจะจะมาทำกับข้าวที่สวนสาธารณะไง แล้วนางก็เวลาพอไปถึงสวนสาธารณะกินข้าวเช้าเสร็จนางก็จะเป็นแบบเปลี่ยนใจไวกระทันหัน ห้าจี ยังแพ้เลยอ่ะ สิบจี ไปเลยทุกคน จริงๆนางก็เปลี่ยนใจนู่นนี่นั่นเป็นคนหลายใจไง เป็นคนหลายใจแต่ว่าไม่หลายใจกับลูกกับเมีย แต่ว่าเรื่องเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนไปตรงนั้นตรงนี้ที่โอ้คิดหน้าคิดหลัง ตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างงี้เออ ตอนที่ขับรถมาทุกคนตอนอยู่ในรถก็คือกว่าจะหาที่นั่งได้มันก็ไกลเนาะเด็กสองคนนั้นก็หิวเนาะก็ดีที่เบลซื้อบอกพ่อบ้านซื้อขนมปังซื้อน้ำผลไม้มาไว้ในรถเนาะเพราะว่าถ้ามาเรามาซื้อตามทางอ่ะมันก็จะแพงราคามันขึ้นห้าเท่าสิบเท่ามันก็ขึ้นมากเลยแหละเพราะว่าเราตอนนั้นเคยไปซื้อที่อ่าปั๊มน้ำมันใช่ไหมโอ้โหซื้อของนิดเดียวเป็นร้อยนางก็บ่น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 คราวหลังก็จะออกจากบ้านนะก็จะไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านมันก็จะได้ไม่แพงอืมลูกก็กินขนมกับน้ำผลไม้จนอิ่มพอมากินข้าวจริงๆก็กินได้นิดเดียวกว่าจะหาที่เจอเนาะเบลก็โมโหหิวทุกคนมันก็หิวเนาะเบลก็กินข้าวเช้าไปแค่นิดเดียวเนาะคนลดน้ำหนักมันต้องกินข้าวตรงตามเวลาใช่ไหมพอบ้านนางก็เห็นว่าเบลโมโหหิวก็จะไปถาม ก็จะไปถามร้านอาหารนะทุกคนพอไปถามคุณลุงคนหนึ่งเขาย่างไก่อยู่ข้างทางเนาะก็ไปถามเอ่อไก่ย่างไก่ไม้หนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นางก็บอกไม้ละร้อยโอ้โหไม้ละร้อย พ่อพ่อบ้านนี่ขับรถอย่างไวทุกคนขับรถหนีอย่างไวไม้ละร้อยเราก็แบบเราก็นั่งแบบหน้างอเลยนะอะไรนักหนา จะจอดตรงไหนก็ไม่จอดเดี๋ยวตรงนั้นก็คนเยอะตรงนี้ก็ไม่ดีตรงนี้ก็ร้อนพอจะไปอีกตรงที่หนึ่งมันเป็นข้างทางเนาะอ่ามีแต่ถุงพลาสติกมีแต่ขยะนั่งตรงนี้ไหมนั่งตรงนี้ไหมนั่งเข้าไปก็อ้วกเลยแหละแบบว่า <laughs> นั่งไม่ได้ทุกคนพอกินข้าวเสร็จขากลับก็เราก็จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนประมาณสี่โมงเย็นเนาะขับรถไปกลับเนี่ยเบลออกมาจากกินตอนกินข้าวเช้าเสร็จตอนตรงสวนสาธารณะตรงนั้นก็ประมาณสิบโมงเนาะตอนขากลับนี่ก็ประมาณสี่โมงเย็นก็ขับรถกลับ ใจสู้มากทุกคนขับรถกลับแต่ว่าอีกห้ากิโลเมตรก็คือไปถึงทะเลแล้วนะแต่ว่าไม่ไปเบลบอกว่าไม่ไปหรอกอืมถ้าไปก็ต้องไปนอนค้างคืนมันหลายเรื่องเหนื่อยอีกเบลก็ว่าอย่างนี้อะไรก็ไม่ได้เอามา โอ้พอเห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คิดถึงบ้านนะทุกคนโอ้โหทุ่งนานี่เขาเกี่ยวข้าวออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวหน้าหนาวก็จะมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเบลจะพาทุกคนไปดูหิมะหิมะจะตกแล้วนะทุกคนที่อิหร่านก็มีหิมะนะใครบอกว่าอิหร่านแห้งแล้งคิดผิดแล้วนะคะเห็นไหมนี่เห็นต้นไม้ไหมนี่มีฮอดทุ่งข้าว